สวัสดีค่ะ วันนี้เราทีมงาน Super Hero Parent มาด้วยกัน ดิฉันครูหญิงนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างพัฒนาการในเด็กและก็โดยเฉพาะเด็กพิเศษค่ะ มาพร้อมกับมิสจีน่าค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนภาษาอังกฤษและก็การเลี้ยงลูกแบบโฮมสคูลค่ะ
Hello everyone, just call me Miss Gina, okay? I have been here for 30 years, half of my life, and I would like to introduce you this video clip called A Superhero. And parents, you are a superhero, and this video clip will give you a variety of techniques how to teach the development of your children. Hopefully, you will be follow with us.
ค่ะวิดีโอแรกของเรานะคะ เราชื่อ Super Hero Parent ค่ะ Super Hero Parent เนี่ยจะให้หลาย ๆ เทคนิคเลยที่จะได้สอนและก็พัฒนาลูก ๆ ของคุณจะมีวิธีการหลากหลาย แล้วเราจะมาส่งวิดีโอมาเรื่อย ๆ นะคะ โปรดติดตามเราได้ค่ะในวิดีโอต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ